เจริญรัตน์ณบัดนี้ครับ
อ้าวไหนขอเสียงคนอุดรหน่อยแล้ว ข้างหลังสบายดีบ่ คิดฮอดหลายๆ วันอาทิตย์นี้พร้อมไปเจอกันที่คูหากาหมายเลขอะไรครับพี่น้อง ฝั่งขวากาเบอร์อะไรครับ ข้างหลังกาเบอร์อะไรครับ อ้าวพร้อมๆกันให้ดังไปหาคู่แข่ง300 เมตร24 พฤศจิกากาเบอร์ โอ้โหสุดยอดมาก พี่น้อง ประชาชน ชาวอุดรที่เคารพรักทั้งหลาย โอ้กุมภวาปีนี่ดีต่อใจหลายๆเลยนะเนี่ย พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทั้งหลาย วันนี้ผมภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาขอคะแนน ขอความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน ให้คุณคณิสรหมายเลขหนึ่ง เป็นคำตอบสุดท้ายของพี่น้องชาวอุดร ผมมาที่กุมภวาปีแห่งนี้ เพื่อที่จะประกาศให้พี่น้องชาวอุดรได้ทราบว่าพรรคประชาชน ชัดและพร้อมที่จะเป็นนายกอบจ.คนต่อไปของพี่น้องชาวอุดรฟันธง ชัดแล้วครับพี่น้องว่าคุณคณิสร พร้อมจะเป็นนายกอบจ.ของคนอุดรทุกคนไม่ว่าท่านจะเลือกเขาหรือไม่เลือกเขา เขาจะเป็นนายกอบจ.ของคนทุกสี ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเสื้อแดงไม่ว่าจะเป็นสีส้มไม่ว่าจะเป็นสีม่วงไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองเขาจะเป็นนายกอบจ.ที่พร้อมรับใช้คนอุดรทุกๆคนอย่างแน่นอน วันนี้มันชัดแล้วครับ ไม่ว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์นี้ ท่านจะเลือกคนอื่น ที่มาจากพรรคการเมืองอื่น หรือมาจากเบอร์อื่นที่ลงในนามอิสระ เบอร์หนึ่งคนนี้แหละครับจะดูแลพี่น้องประชาชนชาวอุดรอย่างเท่าเทียมกันอย่างแน่นอน วันนี้ ชัดแล้วครับ ว่าใครจะแผ่วเราไม่แผ่ว เวทีเล็กเวทีใหญ่ไม่เกี่ยงเราไปหมดมันชัดเจนแล้วว่าคนที่ขยันกว่าเร็วกว่าและแม่นยำกว่าคือม้าตีนปลายที่ไล่กวดและจะเข้าสู่ชัยชนะวันอาทิตย์นี้อย่างแน่นอน มาถึงวันนี้ ชัดแล้วครับ ว่าแกเตรียมตัวมาเป็น10 ปี20 ปี30 ปีที่จะเป็นนายกอบจ.ของคนอุดรทุกๆคนไม่ว่าจะสีเสื้ออะไร แกเป็นมาหมดแล้วในฐานะทนายความ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวอุดร เป็นรองนายกอบจ.มาแล้วสเต็ปต่อไป ชัดแล้วใช่ไหมว่าเขาคือนายกอบจ.คนต่อไปของพี่น้อง ชัดแล้วว่าทำงานอยู่กับพวกเรามาตั้งแต่อนาคตใหม่เคียงข้างกันมาตั้งแต่ยังเป็นก้าวไกลผมอดีตหัวหน้าพรรคอดีตแคนดิเดตนายกพรรคก้าวไกลเป็นคนเปิดตัวเขา โดนยุบพรรคไปโดนตัดสิทธิ์ไปพรรคประชาชนเริ่มขึ้นใหม่เขาคนนี้ยังยืนอยู่เคียงข้างพวกเราสวดสวดให้เพิ่นหน่อยแล้ว ในการเลือกตั้งอบจ.ครั้งนี้ชัดอย่างเดียวไม่พร้อมครับ ชัดอย่างเดียวไม่พอครับต้องพร้อมด้วยชัดและพร้อม พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วครับกับวาระ100 วันแรกของนายกอบจ.คนต่อไปครับพี่น้องเลือกเขาวันที่24วันที่25เพิ่นทำงานได้เลยแม่นบ่แม่น คุยกันกับแกอาทิตย์ที่แล้วพี่นิด พี่น้องประชาชนที่เนี่ยล้านกว่าคน มีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ใช้เสียงมาก็อาจจะ700,000 800,000 คน เขามีความหวังเขาฝากความหวังกับพี่ไว้100 วันแรกที่พี่เป็นนายกพี่จะทำอะไรให้เขา100 วันแรกที่มันหมายความว่าอะไรพี่น้องหมายความว่างบประมาณก็อาจจะยังไม่มาข้อบัญญัติแป๊บหนึ่งครับข้อบัญญัติบางอย่างก็อาจจะยังไม่มาแต่แกบอกแกคิดแล้วว่า100 วันแรกทำได้ให้เป็นของขวัญวันปีใหม่คนอุดรแกจะซ่อมถนนให้ปลอดภัยอะไรที่ไม่สว่างก็จะทำให้สว่างซะปีใหม่นี้ฉลองกันไม่มีการสูญเสียอย่างนี้ชอบบ่ชอบกับพี่น้องมากบ่มาก นอกจาก100 วันแรกที่พี่น้องเลือกเขาเขาเข้าไปเขาจะทำงานใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าบอกต่อมาบอกว่าอยากจะกลับมาให้เศรษฐกิจคึกคักเอ๊ะคุณพิธาอีก9 ปีก่อนจะกลับมาเป็นนายกประเทศได้เนี่ยมาเป็นทูตท่องเที่ยวให้อุดรก่อนได้บ่ อ้าวอย่างนี้ก็แปลว่าอเมริกาไม่ต้องการแล้วมาอยู่ที่อุดรมันซะเลย ไอ้ที่บอกว่าพร้อมนี่ไม่ได้พูดเล่นๆนะพี่น้อง ในประเทศไทยทั้งประเทศไทยมีอยู่จังหวัดเดียวที่มีมรดกโลก2 แห่งอยู่ในจังหวัดเดียวนั่นคือจังหวัดอุดรของพี่น้องพี่น้องต้องภูมิใจในจังหวัดของตัวเอง สวดๆให้ตัวเองหน่อยแล้ว เสร็จแล้วเป็นมรดกโลกผมก็ไปดูมาว่าบาเชียงเอ้ยโอเคปี 2535 ภูพระบาทเพิ่งได้รายได้การท่องเที่ยวแค่ 3,000 กว่าล้านผมบอกเลยเป็นนายกเมื่อไหร่ทูตท่องเที่ยวชื่อพิธาเพิ่มขึ้น3 เท่า 4 เท่า 5 เท่าฟันธง ผมไปดูมาในแผนที่เห็นอุดรธานีอยู่ตรงนี้เห็นหลวงพระบางพี่น้องลาวอยู่ตรงนี้เห็นฮอยอานเวียดนามอยู่อย่างนี้รอเท้งเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อไหร่ผมเชื่อมสามประสานเป็นไตรเมืองมรดกโลกไปเลย แต่ตอนนี้ขอให้เขาเตรียมพร้อมก่อนว่าทะเลบัวแดงเนี่ยกำลังจะบานแล้วเนี่ยคนจะมาเที่ยวเนี่ยเดี๋ยวต้องเตรียมรถเมล์ไฟฟ้ามาเตรียมรับน้องท่องเที่ยวให้พี่น้องประชาชนหน่อยแล้ว ที่พร้อมไปมากกว่านั้นคือการทำงานเตรียมงานทีมสจ.ทำงานแบบซุปเปอร์ท้องถิ่น บอกเลยว่ากุมภาวาปีนี้จอกหูหนูยักษ์นี่แกต้องจัดการไม่งั้นคนจะมาท่องเที่ยวมีแต่วัชพืช ไม่มีคนดูแลแกบอกต้องการถ้าจะไปที่หนองหานบอกเลยไร่อ้อยตั้ง 1,500 15,000 ไร่มีโรคใบขาวอ้อยเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการตัดอ้อยแกต้องไปช่วยเขาวังสามหมอผู้ป่วยยาเสพติดเยอะมีเป็นพันๆต้องไปช่วยบำบัดเขา นายูงมีผู้ป่วยติดเตียงเยอะต้องมีสาธารณสุขไปด้วยนี่ 4-5 จังหวัดทำการบ้านมาเรียบร้อยแล้วแกลงเป็นรายอำเภอ แกไม่เอาเป็นจังหวัด ไปมาก็หมดแล้วเนี่ย นี่คือความชัด และความพร้อมที่หาได้ในหมายเลขหนึ่งและหมายเลขหนึ่งทนายคณิสรเท่านั้นครับพี่น้องครับ คำถามสำคัญ คำถามสำคัญคือ พี่น้องชาวอุดรพร้อมหรือยัง เขาอะชัดแล้วพรรคประชาชนอะพร้อมแล้วพี่น้องชาวอุดรพร้อมที่จะเปลี่ยนหรือยัง พอกันทีกับ12 ปีที่ผ่านมาเปลี่ยนจากอดีตที่จำเจเป็นอนาคตที่จริงใจได้ไม่ได้ เปลี่ยนได้ไหมจากการเมืองกลับไปกลับมาให้กลายเป็นการเมืองตรงไปตรงมายังไงอย่างนั้นได้ไหม พร้อมหรือยังกับการเปลี่ยน ให้อนาคตให้การทำงานเป็นทีมให้มีสจ40 กว่าคนสอบจ40 กว่าคนทำงานเป็นทีมคู่กับเขาให้อุดรก้าวไปสู่ข้างหน้าเสียทีหนึ่ง เปลี่ยนแล้วให้โอกาสเขาเหมือนอย่างที่พี่น้องชาวกุมภาวาปีเคยให้โอกาสผม แต่ผมไม่มีโอกาสที่จะได้ทำแบบนั้น ไม่ได้มารับใช้พี่น้องอย่างที่พี่น้องเคยให้เจตจำนงมาขอโอกาสแบบนั้นให้พี่ชายของผมทนายคณิสรได้บ่ได้ครับพี่น้อง ถ้าได้เรามาย่อประเทศไทยอยู่ที่อุดรธานีไปด้วยกัน24 พฤศจิกาเข้าคูหากาเบอร์ กาเบอร์ กาเบอร์ พรุ่งนี้เราเจอกันอีกหนึ่งวันครับขอบคุณมากครับ
อุดรขอเสียงอีกครั้ง
24 พฤศจิกาเข้าคูหากาเบอร์ เข้าคูหากาเบอร์ เลือกคณิตสอนเป็นนายกอบจ.อุดรคำตอบสุดท้ายของคนอุดรเลือกคณิตสอนอุดรดีกว่าเดิม ขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องชาวกุมภวาเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดแฟลชมือถือกันครับพ่อแม่พี่น้องเปิดแฟลชมือถือกันขึ้นมาทุกคนเราจะทำให้แสงวันนี้เป็นแสงแห่งความหวังของเมืองอุดรธานีของเราที่กุมภวาปีชูโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดแฟลชขึ้นมาครับพ่อแม่พี่น้อง
ให้พิธา เอาเดี๋ยว เดี๋ยวหยิบเอานะ เห็ดไฟพริบแพบเห็ดไฟพริบแพบ ทำไฟพริบแพบด้วยกันนะฮะ
ด้านหลังเปิดโทรศัพท์ไฟแฟลชขึ้นมาครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือแสงที่ปลายอุโมงค์ของคนอุดร 12 ปีที่ผ่านมาพอแล้วครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือความหวังของคนอุดรธานีวันนี้อุดรธานีถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วใช่ไม่ใช่ ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วใช่ไม่ใช่ โอเคครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราถ่ายรูปแห่งความประทับใจพร้อมกันเก็บไว้เป็นที่ระลึกวันนี้พวกเรามารวมตัวกันเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงที่อุดรธานี ขออนุญาตทุกท่านเปิดไฟแฟลชขึ้นมา
นะครับ เปิดไฟแผดขึ้นมาชูขึ้นสูงสู
เย้
ง นี่คือหน้าที่ประวัติศาสตร์หน้าที่ที่เราจะเปลี่ยนเมืองอุดร เดี๋ยวเราถ่ายรูปน้ำกัน นะครับถ่ายรูปด้วยกันถ่ายรูปด้วยกันนะฮะ
เอาชูแฟลชมือถือขึ้นมาค้างไว้ครับพ่อแม่โศกไปโบกมาโบกไปโบกมาไว้ครับพ่อแม่พี่น้อง สัญลักษณ์แห่งความเปลี่ยนแปลงของคนอุดรธานีของเรา
สาธุ
และเราตะโกนออกมาพร้อมกันดังๆว่า24
ขอบคุณนะ
พฤศจิกาเข้าคูหากาเบอร์ เข้าคูหากาเบอร์ เข้าคูหากาเบอร์
หนึ่ง
เย้ สายไว้ นี่คือเสียงของประชาชน นี่คือเสียงของคนอุดรธานี นี่คือความหวังเดียวที่เราจะเปลี่ยนแปลงอุดรธานีให้ดีกว่าเดิม
อุดรสุดยอด แล้ววันเลือกตั้ง อย่าลืมไปเฝ้าหน่วยด้วยกัน สังเกตด้วยกัน เอาเกิบไปด้วย เอาสาดไปด้วย ใครนับคะแนนไม่มี ดึกเกิบใส่มัน อย่านะ อย่าขานไม่ดี ไปเป็นคนเฝ้าหน่วย ช่วยกันทุกสิ่งเกิดขึ้น อย่าให้เราแพ้ เพราะกลเกมที่ไม่เป็นธรรม ไปเฝ้าหน่วยช่วยกัน ขอบคุณพี่น้องหลายๆ
เย้
หน้าต่อลมกี่ครั้ง ลุกเท่านั้น เกมอีกยาวและเดิมพันอันยิ่งใหญ่ เดินด้วยกันก้าวให้ไกล ตรงหน้าเรามีอนาคตใหม่ๆนาฬิกาไม่หยุดเดิน ใครก็รู้ว่าไม่มีวันย้อนกลับ ประชาชน
ยืดอกท้าทายให้ความทุกข์ทน เมื่อความหวังรออยู่ข้างหน้า
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ